สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE Used Car หนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่หารถยนต์ SUV รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ใช้งาน คันนี้แบรนด์จาก Honda HONDA CRV G สาม ปี สองพันแปด เป็นรถเทิร์นโชว์รูมป้ายแดงมานะครับ ลูกค้ามาซื้อ CRV Gen ใหม่ไปนะครับ จึงนำคันนี้มาเทิร์นที่โชว์รูมนะครับ รถเราเอามาจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีสันที่มีริ้วรอยเราจัดการเก็บให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้อาบน้ำนะครับ แต่เก็บสีที่มีริ้วรอยให้เท่านั้นนะครับ โดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน ขัดเคลือบสีให้เรียบเรียวแล้วเรียบร้อย ถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสูตรของร้าน IZE Used Car ให้ครบหมดแล้วนะครับผม ฟิล์มทั้งคันเราติดใหม่ให้ทั้งคันเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกเขียวนะครับ กันแดดกัน ยู วี ดีแน่นอนนะครับผม งานภายในเบาะต่างๆ ที่มีการชำรุดเสียหาย เราจัดการเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ข้อด้อยของรถรุ่นนี้ ผ้าหลังคาจะตกท้องช้างจะห้อยนะครับ เราจัดการเก็บให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว แผงประตูที่มีการถลอกปอกเปิกต่างๆ เราจัดการเก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย เก็บงานให้เนียนๆไม่ต่างจากรถป้ายแดงแต่อย่างใดนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ ยางรถคันนี้นะครับเป็นยางจากยี่ห้อบริดจสโตน ปีก็ไม่ลึกดอกก็หนายังสามารถใช้งานได้เลย สองถึงสาม หมื่นโลหรือ สองถึงสาม ปีสบายสบายภายในเป็นเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดจัดการเก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ภายในถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสูตรของร้าน IZE Used Car เรียบร้อย พวงมาลัยนะครับก็multifunction cruise control มีมาครบตามสไตล์ตัวท็อป พวงมาลัยต่างๆ ที่ถลอกปอกเปิกเราจัดการหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนกับ สี่หมื่น กว่ากิโลถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี สองพันแปด นะครับผมเข้าศูนย์บริการและศูนย์บริการชั้นนำอยู่ทุกระยะด้วยนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้มีจอ Android ติดตั้งมาให้จากเจ้าของเดิมนะครับ เป็นระบบ Entertainment เต็มระบบดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้หมดเลยนะครับผมนี่นะฮะพร้อมกล้องถอยหลังมีมาให้ด้วย ส่วนด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใด เราจะการฟื้นฟูให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะผ้าหลังคาสวยงามก็ไม่ห้อยตามที่เอ่ยไปตอนข้างต้นนะครับ ว่าสะอาดสะอ้านดีแล้วก็จัดการทำให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับ โช้คด้านหลังนะครับ ที่มีอาการล้าของโช้คนะครับผมนะฮะเราก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะฮะนะครับ กล้องถอยหลังก็มีมาให้นะครับ เบาะด้านหลังสามารถพับราบลงไปได้ สามารถยัดมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆนะครับ ลงไปในรถคันนี้ได้เลย แผ่นกันสัมภาระอันนี้ก็มีมาครบนะครับ ผมสำหรับรถคันนี้นะฮะนี่นะฮะแบ่งเป็น layer แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังหลุมอะไหล่ก็สวยงามไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะกุญแจรีโมทนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับกรอบที่ชอบชำรุดของ Honda เป็นข้อด้อยของเขา เราก็จัดการทำให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะฮะ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม ไร้ปัญหาความร้อนวิ่งทางไกลได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ไฟหน้าใสๆกิ๊กๆแบบนี้นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าฝากระโปรงหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานครับผม นี่นะฮะไม่มีการอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะรถเดิมๆครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ ส่วนภาษีรถของคันนี้นะครับ ก็ยาวถึงปี สองห้าหกเก้า เลยนะครับ เราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม Honda CRV นะครับผมภายในหรูหราตามสไตล์ Honda CRV นะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับแอร์เป็นแบบดิจิตอลแบ่งอุณหภูมิ สอง ฝั่งซ้ายขวานะครับ ตามสไตล์ตัวท็อปนะครับ มีจอ Android ติดตั้งมาให้จากเจ้าของเดิมดูหนังฟังเพลงเต็มระบบนะครับผมนี่นะครับ เกียร์ถอยหลังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผมใส่เกียร์ D เกียร์ R เหยียบเบรกแท่นโค้งแท่นเครื่องไม่มีสั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะการขับขี่อัตราเร่งดีมากๆนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมนี่นะฮะไม่มีดังซักแอะโยนลูกระนาดต่างๆ ไม่มีดังเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถดีๆ ใช้งานแบบนี้นะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ นานๆจะมีมาทีสภาพสวยๆแบบนี้ เก็บงานให้แบบถึงๆแบบนี้เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคย ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเดลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมถ้าชอบ CRV ชอบรถอเนกประสงค์ชอบรถ SUV แบบนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา พี่ๆซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ เอกสารมีครบพร้อมโอน ไม่ต้องรอเริ่มเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณครับ